ทุกครั้งเนี่ยจะรู้สึกเบื่อหน่ายกับเปลือกทุเรียนรวมถึงเม็ดทุเรียนเพราะว่าเวลาเอาไปทิ้งที่ไหนเนี่ย
เปลือกทุเรียน ใช่ค่ะ
มันก็จะส่งกลิ่นตลบอบอวนและดูเหมือนว่ามันไม่ค่อยมีประโยชน์
ต้องห่อหลายๆชั้นด้วยนะคะ
ถูกค่ะใช่ค่ะ
ไปดูกันค่ะที่เทศบาลตำบลหัวดงจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะเขาได้นำเปลือกทุเรียนเนี่ยที่หลายคนนึกไม่ออกว่าจะเอาไปใช้ให้เกิดประโยชน์ยังไงนอกจากทิ้งเป็นขยะนะแต่ที่เทศบาลตำบลหัวดงจังหวัดอุตรดิตถ์ก็ได้นำเอามาแปรรูปค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เกิดเป็นมูลค่าจะเป็นอะไรนั้นติดตามได้จากรายงานค่ะ
ช่วงเดือนพฤษภาคมถึงเดือนสิงหาคมของทุกปี เป็นช่วงที่ทุเรียนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์ให้ผลผลิตเป็นจำนวนมาก บางส่วนส่งออก บางส่วนแปรรูปในพื้นที่ ทำให้มีขยะที่เกิดจากเปลือกทุเรียนเป็นจำนวนมาก เช่นในพื้นที่เทศบาลตำบลหัวดง แหล่งปลูกและจำหน่ายทุเรียนแหล่งใหญ่ของจังหวัด ในแต่ละวันมีขยะจากเปลือกทุเรียนเฉลี่ยวันละ สองถึงสาม ตัน จากขยะทั่วไปทั้งหมดวันละ เจ็ด ตัน เดิมเทศบาลตำบลหัวดงต้องจัดเก็บและเสียค่ากำจัดขยะตันละ สี่ร้อยห้าสิบ บาท และเดือนหนึ่งจะมีค่าใช้จ่ายประมาณเดือนละ สองหมื่น บาท ในขณะที่บางส่วนเจ้าของสวนก็จะนำเปลือกทุเรียนไปจัดการเองหรือทิ้งในพื้นที่ของตนเอง
จริงๆแล้วเปลือกทุเรียนเนี่ยมีประโยชน์เยอะมาก เราปรึกษาทางมหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ ว่าเปลือกทุเรียนเนี่ยมีคุณสมบัติในการเป็นปุ๋ยอย่างดี โดยที่ ผ่านกระบวนการในส่วนของ การย่อยแล้วก็การขึ้นรูปมาเป็นกระถาง สามารถที่จะไม่ว่าจะมาเป็นกระถางแล้วก็มาทำเป็น ปุ๋ยนะคะ คราวนี้เราก็เลยให้ในส่วนของกองสาธารณสุขเนี่ย เป็น กองในการคัดแยกขยะจากเปลือกทุเรียน แล้วก็กำจัดขยะในพื้นที่ส่งเสริมให้ ประชาชนเนี่ยคัดแยกขยะ
จากปัญหาขยะจากเปลือกทุเรียนกลายเป็นแนวคิดในการนำมาใช้ประโยชน์สร้างมูลค่า เทศบาลตำบลหัวดง จึงหานวัตกรรมใหม่ๆในการใช้ประโยชน์จากเปลือกทุเรียน ประกอบกับได้ศึกษาผลวิจัยของมหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ในการนำเปลือกทุเรียนมาทำเป็นกระถางต้นไม้ จึงเริ่มผลิตได้ผลเป็นอย่างดี เนื่องจากขั้นตอนการทำไม่ยุ่งยาก เพียงนำเปลือกทุเรียนมาบด ตากจนแห้งสนิท ผสมกับกาวแป้งเปียกขึ้นรูปทรง มีทั้งขึ้นรูปทรงด้วยเครื่อง หรืออัดด้วยมือตามรูปทรงภาชนะที่ต้องการ ตากแดดจัด สองถึงสาม วันก็สามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้ หากไม่ตกแต่งรายละเอียด มีอายุการใช้งานเกือบปี สามารถนำไปใช้เป็นกระถางต้นไม้สำหรับเพาะกล้า ที่สามารถลงดินได้เลย ผลดีก็คือไม่ต้องดึงกระถางออกให้รากต้นไม้ขาด แถมคุณสมบัติของเปลือกทุเรียน มีโพแทสเซียมสูง เป็นปุ๋ยให้กับต้นไม้เป็นอย่างดีหรือหากนำมาตกแต่งทาแลกเกอร์ ก็จะมีความคงทนมากขึ้น นำมาเป็นกระถางต้นไม้ แจกันใส่ดอกไม้ก็สวยงาม เนื่องจากให้ลวดลายที่มีลักษณะเฉพาะตัว
มันไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ มันมีสรรพคุณด้วยค่ะ เปลือกเนี่ยมันจะมีคุณสมบัติของโพแทสเซียมค่ะ โพแทสเซียมเนี่ยมันจะมี ประโยชน์กับพืช ถ้าเอานี้มาเคลือบปุ๊บเนี่ยมันจะอยู่ได้ตั้งนานนะอะไรเงี้ยแล้วพอมาปีนี้ปุ๊บเราก็มาทำแบบนี้เลย พอเราบอกว่าเนี่ย ของเราพัฒนาแล้วนะ เราสามารถใช้ได้นานเป็นปีสองปี โดนแดดโดนฝนได้ไม่เป็นอะไร
ปัจจุบันกลุ่มผลิตกระถางต้นไม้จากเปลือกทุเรียนมีสมาชิกประมาณ สามสิบ คน นอกจากจะขายตามหน่วยงานราชการและมีออเดอร์ผู้สนใจในพื้นที่ ยังเปิดขายหน้าเพจ มีเสียงตอบรับเป็นอย่างดี ส่งผลให้ขยะลดลง คนในชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น ทีมข่าว เอ็น บี ที พิษณุโลก รายงาน